สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกทุกคนนะคะ คอนเทนต์มาแรงนะคะ คอนเทนต์อีสางเน่ามาอีกแล้วนะคะ เอฟ ซี ตายแล้ว ตายแล้ว จะได้แม่ใหม่แล้วเหรอถึงว่าสิ ยายหกร้อยนั่งร้องห่มร้องไห้ เสียใจที่อีสางเน่าได้แม่ใหม่แล้ว โอ๊ย ถามจริงเหอะสางเน่า ใกล้ถึงวันแล้วนะ ใกล้ถึงวันคำพิพากษาแล้วนะ รู้สึกว่าความชั่วๆร้ายๆเนี่ยมึงจะออกมาเยอะเลยนะ ออกมาทีละนิด ละนิด ละนิด พ่อแม่พี่น้องไม่มีใครจะเอามึงแล้วนะ รู้ตัวเองหรือเปล่า หืม ถามจริงเหอะ นะ อายตัวเองบ้างไหม คือทำตัวเป็นคนปกติไม่เป็นไง จะให้คนโน้นคนนี้มาฟัง ผลสุดท้ายเป็นไง แม่อุตส่าห์ไปช่วยหาคนทำครัวมาให้ แม่ไปหาคนมาช่วยงาน พ่อไปติดต่อพระ พ่อไปติดต่อสารพัดตาชอริเฮียงก็ไปติดต่อนู่นไปติดต่อกำนันผู้ใหญ่บ้านไปติดต่อพระ เพื่อที่จะมาทำบุญให้น้องผลไม้ แม่ก็ไปหานะ แม่ก็ไปหาพวกแม่โค้งแม่ครัว เพื่อที่ช่วยลูกอะทุกอย่างอะอะง่ายๆงานบุญของน้องผลไม้เนี่ย คือแม่กับพ่อเนี่ยเป็นคนหาให้ทุกอย่าง ผลสุดท้ายเป็นไง ไม่พึงพอใจ ไม่พึงพอใจแม่และนะ ไปหาซื้อแม่ที่ตลาดแล้ว เอฟ ซี ตายแล้ว นี่ถ้าเกิดว่านัดต่อไม่มาบอกนี่ โอ้ย เราไม่รู้หรอกนะคะ เราไปฟังคลิปมานะคะ เขาทำคอนเทนต์แต่เป็นคอนเทนต์จริงนะคะ เอฟ ซี คอนเทนต์ประจาน <laughs> น้าตอทำคอนเทนต์ประจานอีสางอีสางเน่านะคะ สมน้ำหน้า สมน้ำหน้าแล้ว เป็นยังไงล่ะ เจอพี่น้องนะ เจอพี่น้องประจานเป็นไงบ้าง ถามจริงนะ นี่แหละค่ะ เอฟ ซี กรรมค่ะ กรรมที่ทำกับคนอื่นไว้เยอะ ทำกับลุงพลป้าแตนไว้นะ แล้วมันก็จะได้อย่างนั้นแหละ เห็นลุงพลป้าแตนไหม เอาตรงๆนะ เอฟ ซี หลายหลายคนก็อยากจะกลับไปหาลุงพลป้าแตน สังเกต สังเกตดีๆนะ เอฟ ซี อันนี้เราแยกแยะนะ เห็นไหมเราแค่มองจาก มองจากสิ่งที่ลุงพลทำอ่ะ อย่างเช่นทำบุญเก้าวัด หลังจากทำบุญครบเก้าวัดมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เอฟ ซี ลองลองพิจารณาดูนะคะว่าตั้งแต่ลุงทำเก้าวัดมาเนี่ย มีสิ่งดีๆมามากมายมหาศาลอย่างเช่นอะ อย่างเช่นเนี่ย มีสิ่งดีๆก็คือ มีคนเนี่ย คนที่เคยด่าเคยว่าคนที่เคย ไม่ชอบแต่กลับมาหันมาชอบลุงพลเยอะนะ ถึงจะมีผลประโยชน์ก็จริง แต่มันก็เป็นสิ่งดีทำให้เห็นว่า พวกนั้นพวกที่เขากลับมาเนี่ย เขาคิดในสิ่งดีๆให้กับลุงพลป้าแตน ถูกไหมคะอย่างเช่นกลุ่มในครอบครัวนะคะ ที่เขาไม่ต่อว่า ไม่ต่อว่าลุงกับป้าแล้ว นะคะ ตอนนี้เป็นไง ได้ข่าวว่าตาชอลิเฮียงอยากจะมางานเจ้าปู่อีกแล้วองค์ปู่ปริจิตอีกแล้วเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะอันนี้ เห็นไหม เป็นไงล่ะสางเน่า นะวีรกรรมเธอนี่เยอะมากเลยนะจ๊ะ สร้างแต่เรื่องแต่ราว เป็นยังไงตั้งแต่งานบุญของน้องผลไม้มาเป็นไงมั่ง เอฟ ซี มีแต่เรื่องแต่ราวมาตลอด ถูกน้องสาวออกมาประจานออกมาแฉ ความพฤติกรรมของตัวเองเนี่ยที่ตัวเองทำขึ้นมาตัวเองเนี่ยไม่รู้จักบุญคุณคน นะขนาดแม่ตัวเองไปช่วยงานนะยายหกร้อยไปช่วยงานงกงกงกตาชอลี่เฮียงก็ไปหาพระ นะยายหกร้อยก็ไปหาแม่คงแม่ครัวมาช่วย นะตาชอลี่เฮียงก็ไปหาสถานที่อ่าไม่ใช่ไปหาสถานที่ไปหาโต๊ะหมู่บูชา แล้วก็ไป ไปวัดเพื่อที่ไปนิมนต์พระ นะมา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 จัดในงานนะบุญเอ่อในงานบุญน้อง ตาชอลี่เฮียงเป็นคนทำทั้งหมด ผลสุดท้ายไง นะไปหาซื้อแม่ใหม่แล้วนะไปเจอแม่ใหม่พ่อใหม่แล้วพ่อใหม่ก็ไปหาซื้อเอาตรงไหนก็ไม่รู้แต่แม่ใหม่นี่ไปซื้อตลาดแน่นอนพ่อใหม่สงสัยจะไปซื้อแถวแถวข้างบ้านหรือเปล่า นะคะคือดู ดูอีสางเน่าเนี่ยมันเป็นคนตัวดำเนาะ ตัวดำแล้วจิตใจมันก็ดำอ่ะคือมันมองไม่เห็นค่าของใครทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าจะเป็นคนข้างเคียงไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่ นะคะเป็นใครก็แล้วแต่ นะคะเห็นไหมคะถามจริงๆว่าพี่น้องพ่อแม่เนี่ยได้รักไหมจริงๆพ่อแม่รักอยู่แล้วลูกเนี่ยแต่ลูกไงไม่เห็นคุณค่าของพ่อแม่ไง เห็นไหมล่ะ เอา ผ้าพันคอพันไหล่ของ แม่ไปขายหมด แล้วเงินก็ไม่เอามาคืนสักบาทหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมผ้าถุง เอาไปขายหมดค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ ดูนิสัยนะคะ ไม่เอาเงินมาคืนแม่สักบาทหนึ่ง ผลสุดท้าย แม่อีแม่ก็ฮ้องไห้ อีพี่สาวอีน้องสาวก็นะ ออกมาประจาน ความสันดานไม่ดีของอีสางเน่าโอ้สะใจค่ะ เอฟ ซี งานนี้ เขาเรียกว่าคอนอย่างน้าตอน้าตอเนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่ คอนเทนต์ที่จริงค่ะ คอนเทนต์ที่เอาสันดานของอีสางเน่ามาประจานนั่นจริง ส่วนอีสางเน่าก็คอนเทนต์ค่ะ คอนเทนต์หลอกลวงค่ะ โกหกตอแหลนะคะ เอฟ ซี อย่าไปซื้อแม่ใหม่มันมีที่ไหน มันไม่มีหรอก นะคะ มันไม่มีใครเนี่ย ที่เอ่อเป็นแม่ใหม่ให้มันได้หรอก เพราะสันดานมันไม่ดีนะคะ แล้วก็ขนาดแม่เนี่ยเยหกร้อยเนี่ย รักมันทนุถนอมเข้าข้างมันจะตายเห็นไหมคะ มันยังบอกมันยังว่าแม่เลย แม่ต้องร้องห่มร้องไห้ เพราะอะไร เอาผ้าเขาไปขายจนหมด แล้วก็ไม่แบ่งเงินให้อีกสักบาทหนึ่ง นี่แหละเขาเรียกความเห็นแก่ตัว นะ สั่งเน่า เห็นไหมกูมีความรู้สึกว่า ธูปของลุงพลเนี่ย ที่ปักหัวทิ่มลงมาเนี่ย รู้สึกว่ามันแบบมัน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  มันยิ่งแบบมีอะไรเกิดขึ้นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างใช่ไหมคะ เอฟ ซี ผลของธูปปักหัวเนี่ย มันเริ่มทำให้อะไรกระจ่างขึ้น เห็นความชัดเจนหลายๆอย่าง สังเกตนะ เอฟ ซี จริงไหมคะ บ้านสี่กอเนี่ย เราสังเกตได้ทุกวี่ทุกวันนะ มันเกิดอะไรขึ้น เรื่องของอีสางเน่าก็เกิดขึ้นเรื่อยๆ นะคะ เห็นไหม ดูเอาเองแล้วกัน แล้วมันก็จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้ เดี๋ยวก็มีอีกนะคะ นี่ยังแค่น้อยๆนะคะ จากที่น้องสาวของอีสางเน่าเนี่ย นัดต่อเนี่ย ออกมาประจานความจริงของอีสางเน่า เห็นไหมคะ ประจานพฤติกรรม นิสัยไม่ดี นะคะ คือ ญาติพี่น้องไปช่วย แต่ไปบอกว่า ญาติพี่น้องไม่เคยไปช่วย ผลสุดท้ายญาติพี่น้อง ก็ไม่อยากเข้าไปช่วย เพราะอะไร เพราะทำตัวเอง เพราะนิสัยสันดานตัวเองไม่ดีเอง นะคะ ขนาดเขาตั้งใจเนี่ย เอาอย่างเอาตรงๆนะ อีตาชอลิเฮียงเนี่ย โอ้โห ช่วยลูกสารพัดเต็มที่เต็มร้อย ไปนิมนต์พระมาให้ ไปหาโต๊ะเก้าอี้ ต้องไปขอโต๊ะเก้าอี้นะ เพื่อที่จะเอามาวางที่สถานที่โรงเรียน ที่เป็นสถานที่จัดงานบุญ เห็นไหมคะ ตาชอลิเฮียงเป็นคนทำหมด นะคะ ส่วนแม่ครัวเอ่ยอะไรเอ่ย น้องสาวคนเล็กเป็นคนไปหาแม่ครัวนะคะ แม่ครัวน้องสาวคนเล็กไปหาแม่ครัว แล้วก็ยายหกร้อยนะคะ ก็ไปช่วยหา เหมือนกันนะคะ เอฟ ซี ดูเอาเองแล้วกันน่ะ ถามว่าอีสางเน่ามันทำอะไร แจกการ์ดค่ะ แจกการ์ดเรี่ยไรเงินค่ะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ อีนางคนนี้สบาย พี่น้องทำให้ทุกอย่าง ผลสุดท้ายบอกว่า พี่น้องไม่เคยมาช่วย เป็นไงล่ะ ถูกนะตอ ตอกยับเยินเลย เออ เพราะว่ามันไม่ใช่พี่น้องไง นะ เขาบอกเขาไม่ใช่พี่น้องแล้ว เห็นไหมคะ เอฟ ซี นี่พฤติกรรมของตัวมึงเนี่ย จะทำให้ครอบครัวของมึงเนี่ย ออกจากชีวิตมึงเองนะ อีสางเน่า บาปกรรมที่มึงทำไว้กับพี่สาวคนโตมึง มันค่อยๆเข้าไปหามึงทีละนิดทีละนิด จำไว้นะเว้ยกูจะบอกให้ ขนาดแม่มึงคลอดมึงออกมาจากขี่เนี่ย นะมึงยังบอกว่าไปหาซื้อแม่ใหม่ ทำให้แม่แม่แม่มึงแก่แล้วนะหกยายหกร้อยอ่ะเขาก็ต้องคิดมากเป็นเรื่องปกติ เวลาพูดจามันก็ต้องพูดในสิ่งที่ดีให้กับแม่ใช่ไหม เอฟ ซี เป็นไงล่ะ หาซื้อแม่ใหม่เอาให้ได้อย่างแม่นะ รู้หรือเปล่า แม่มึงอะช่วยมึงทุกอย่างแต่มึงบอกว่ามึงออกมาประกาศว่าไม่มีใครช่วยมึงเลย โอ้ยผลสุดท้ายเป็นไงโดนนะต่อฟาดยับนะคะตีแบ็กกลับปุ๊บ อ่าฟาดกลับมาเป็นไง ประจานหมดทุกอย่างเป็นไงล่ะ พ่อก็ไม่เอาแม่ก็ไม่เอาแล้ว ญาติพี่น้องก็ถีบผัวมันทิ้งแล้วเพราะว่าสันดานมันไม่ดีไงคะ เออทำคอนเทนต์กันนะทำคอนเทนต์ฟาดกันจริงๆโอ้สะใจกับ เอฟ ซี ดูตอนต่อไปนะคะว่าสี่กอจะเป็นยังไงนะคะ ต่อไปเรื่อยๆ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เอฟ ซี เพราะธูปกลับหัวเดี๋ยวรอชมตอนต่อไปนะคะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังค่ะ